สวัสดีค่ะ ตีอยู่ที่ สาม เค เอ็น พี ยนตกิจ สาขาสามโคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ จะมีรถตู้ให้เลือกหลากหลายปีหลากหลายรุ่นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ตีจะมีอัปเดตรถตู้สวยๆให้ชมกันทุกวันเลยค่ะ มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง สองจุดห้า เครื่อง สามพัน หรือแบบ วี ไอ พี แบบเดิมๆนะคะ เรามีไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาทดลองขับนะคะ มาดูรถนะคะ จนกว่าจะคุณลูกค้าจะถูกใจได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มีรถใหม่ๆเข้ามาหลากหลายคันหลากหลายนะคะ หลายคันมากเลยนะคะ ไม่น้อยๆไม่ถึง ห้าหมื่น นะคะ ก็มีค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาดูได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีเปิดนะคะ สาขาใหม่แถวโคราชค่ะ คุณลูกค้าที่อยู่แถวโซนนั้นนะคะ สามารถขอ location กับตีได้ค่ะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดพร้อมข้อมูลคนติดต่อ หรือคนดูแลที่สาขาให้นะคะ สอบถามกันมาได้ค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน สีขาว เกียร์ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านนอกกันเลยนะคะ คันนี้ก็บอกเลยว่าแต่งมา ออปชั่นครบมากๆ ภายในก็สวยค่ะ เป็นลายใหม่ด้วยนะคะ เดี๋ยวชมห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ อาจจะมืดไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราให้ชมภาพโดยรวมแล้วกันนะคะ นี่ค่ะฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ ไม่มีชนไม่มีรอยแก้ไขนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ นี่นะคะ ห้องเครื่องเดิมๆ นี่นะคะค่ะ คุณลูกค้าสามารถมาชมของจริงได้อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ให้ชมแบบคร่าวๆก่อนละกันนะคะ ใส่ผ้าม่านชายคุยอย่างดีค่ะ แผงประตูหุ้มหนังทั้งสองด้านแบบมีไฟนะคะ ล้อแม็กค่ะ แม็กแต่งขอบ สิบเจ็ด นะคะ แม็กยางใหม่ค่ะ ในห้องเครื่องนะคะ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ คุณลูกค้าสามารถฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ เครื่องดีนะคะ เครื่องดีค่ะ เครื่องเสียงนิ่มมากค่ะ สภาพดีมากค่ะ สภาพดีมาก คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ คันนี้จะออกโทนสีโอรสนะคะ ครีมโอรสค่ะ สวยงามมาก นี่นะคะ เครื่องเสียงนะคะ คันนี้เราลงเป็นจอ สิบ นิ้วให้เลยนะคะ รองรับระบบ Android เชื่อมต่อบลูทูธค่ะ นี่นะคะ เป็นจอเครื่องเสียง สิบ นิ้วเลยนะคะ ใหญ่ค่ะ ดูกันแบบชัดๆกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟ การทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับนะคะ ระบบไฟนะคะอยู่ตรงคนขับเนี่ยค่ะ แล้วก็ปุ่มปรับระดับทีวี มีตัวควบคุมอุณหภูมิแอร์ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นหิ้งนะคะ สามารถเก็บของได้เล็กๆน้อยๆได้ค่ะ คันนี้ก็เป็นลายใหม่ที่เราเพิ่งแต่งมาเลยนะคะ ชมด้านหลังค่ะ นี่นะคะ ออปชั่นแน่นๆกันเลยค่ะ บันไดมีไฟนะคะ อันนี้เรายังไม่ได้แกะแกะตัวกระดาษออกนะคะ เราปิดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นรอยนะคะ คอนโซลมีไฟค่ะ คอนโซลแบบใสนะคะครอบ power นะคะ เป็นอะคริลิกแบบใสแบบมีไฟค่ะ คอนโซลนี้ก็สามารถนั่งได้นะคะ นั่งได้ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ พื้นนะคะ พื้นเป็นลายไม้ค่ะ ปูพื้นใหม่นะคะ ภายในหุ้มหนังค่ะ อันนี้เป็นแผงรีดลายนะคะ โทนสีครีมตัดกับครีมเข้มนะคะ สวยงาม เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับตัวรถมากเลยค่ะ เบาะนี้นะคะ เบาะ วี ไอ พี ตัวนี้เบาะบอกเลยว่าสวยมากๆ วี ไอ พี ส่งปั้นนะคะ เป็นหัวมิกกี้เมาส์ และที่สำคัญนะคะ เป็น belt auto ด้วยนะคะ นานๆจะมีเบาะที่เป็น belt auto นะคะ คันนี้นะคะ เป็นเบาะ belt auto ด้วยค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ มีคุณลูกค้าหลายๆท่านอยากหาเบาะที่เป็น belt auto คันนี้เลยค่ะ คันนี้เลยนะคะ เป็นเบาะ วี ไอ พี เก้าที่นั่งค่ะนะคะ มี belt auto ทุกที่นั่งเลยนะคะ นี่เลยไฮไลท์มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ หลังคา วี ไอ พี ค่ะ เป็น V เต็มนะคะ เป็นลายท้องฟ้าสวยงามมาก นี่นะคะ สวยงามมาก นอนดูท้องฟ้าก็มีความสุขแล้วนะคะ ได้นั่งรถคันนี้ค่ะ เป็นลายใหม่นะคะ ที่เราแต่งมาค่ะ ทีวี ยี่สิบสี่ นิ้ว จอสไลด์ไฟฟ้าค่ะ มีลำโพงกลาง ลำโพงแหลมนะคะ เพิ่มความคมชัดให้กับระบบเสียงค่ะ สวยงามมากจริงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ออปชั่นแน่นๆนะคะ แสงสีเสียงครบ คันนี้เป็นประตูดูดแล้วนะคะ เป็นประตูดูดแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวเราปิดให้ดูนะคะ ปิดเบาๆก็สนิทแล้วค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะนะคะ ชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะจะลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอกสิบนิ้ว ตีครอบลำโพงซ้ายขวาเรียบร้อยค่ะ เบาะไซส์ใหญ่นั่งสบายมากๆเลยนะคะคันนี้เป็น แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันค่ะ นี่ค่ะเสาหลังนะคะมีไฟด้วยค่ะลำโพงสวยงามมากจริงค่ะคันนี้นะคะสวยงามจริงค่ะ นี่เลยนะคะระบบไฟจากด้านหลังค่ะ คุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะคะตีจะมีลงรายละเอียดไว้นะคะว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ค่ะก็จะได้รถสวยๆแบบนี้นะคะไปใช้งานได้เลยค่ะ สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะคะครบสมบูรณ์หมดทุกอย่างแล้วนะคะ นี่แผงประตูมีไฟค่ะเนี่ยสวยงามมาก ภายในสมบูรณ์ครบทุกอย่างเลยค่ะ ระบบแสงสีเสียงนะคะ เนี่ยค่ะด้วยจอนะคะจอสิบนิ้วนะคะไซส์ใหญ่มากๆนะคะ อ่าเดี๋ยวเราชมการใช้งานค่ะคันนี้ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น นะคะ รถสวยๆสภาพดีๆแบบนี้นะคะแถมแต่ง วี ไอ พี แน่นๆ ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะปี สองพันสิบหก เกียร์ธรรมดาสีขาวค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าตั้งแต่แรกนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ